สวัสดีครับ พบกับเบนซ์ B13 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผม จะพา ไปดูวิธีการ แลกเปลี่ยนเงินจากเงิน M ในเกม Ragnarok เป็น เงินเข้าบัญชีเรา นะครับ ง่ายๆ ก่อนอื่นเราไปที่มอล็อก โอ้เข้ามอไม่ได้ เชี่ยแล้ว
I'm lying wide awake, I can sleep tonight. Staring at the ceiling like a restless child. 'Cause you run around telling all these lies. You're telling all these lies, boy. You said you needed space, but you're out right now. Drinking with your friends, having a good time. But when you're feeling lonely, you come back around. You come back around. Oh. I'm done picking up your pieces. I'm done healing all your scars. You say we're done, but then next morning you regret what you said, huh? Here we go again. You tell me we're just friends. But then you call me feeling sorry for yourself. You want me back and tell me that you need my help. Here we go again. So tell me where your friends at. 'Cause you call me feeling sorry for yourself. You want me back and tell me that you need my help. All these thoughts are just running wild.
เอาครับ ในเมื่อเราเข้ามอล็อกไม่ได้นะฮะ เดี๋ยว ผมจะมาที่เมืองนี้ อาเบอร์ตานะครับ เดี๋ยวผมมาขายให้กับ คุณ เพชรกัญญาอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมต้องทักเขาก่อน ทักเข้าไปใน Facebook เขาก่อน ดูกันครับ รับ M ใหม่ครับ
Don't bother to come back this
สวัสดีครับ
Stay where you are,
รับอยู่
moving on without you, baby.
M ละ 0.5
Don't bother to come back this time.
ครับ ผมทัก Facebook ครับ อันนี้ผมก็จะทัก Facebook ครับ สวัสดีครับ อันนี้เขา <coughs> ให้ผมเดวแล้วนะฮะ อันนี้ใช้ความเชื่อใจ มีคนมาเดวตัดหน้า 3M 510 บาท เดี๋ยวเราก็จะส่งเลขที่บัญชีเข้าไป ให้เขาโอน เชื่อใจได้นะผมว่าน่าจะเชื่อใจได้ เขาครับเร็วเงิน 3 ล้าน ใช้เวลานะครับ ก็อันเนี้ย 3M เล่าให้ฟังดีกว่า 3M ผมก็ใช้เวลาประมาณ ครึ่งเดือนนะ15 วันไม่น่าจะเกิน15 วัน ก็ ครับ อาศัยเก็บขยะขายการ์ดได้การ์ดมา แล้วก็ไปฟาร์มบังเกอร์ ได้บังเกอร์แล้วมันพลิกชีวิตก็คือมันได้การ์ด แมงสาบเนี่ยการ์ดแมงสาบทะเลนะกูเกอร์ที่บวก AGI 2ขายได้ M กว่า ทีนี้ก็เลยตั้งปั่นมาเรื่อยๆแล้วเห็นว่าตอนนี้ค่าเงินสูงมาก เหยียบ200ก็เลย จัดไปครับ เรียบร้อยนะฮะโอนมาให้แล้ว
But then you call me feeling sorry for yourself. You want me back and tell me that you need my help.
Here we go again. So tell me, tell me where your friends at. 'Cause you got me feeling sorry for yourself.
เรียบร้อยครับ ก็ จบไปแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมโชว์สลิปให้ดู ที่ ในวิดีโอของผม3 ล้าน 3M แลกกับเงิน515 บาทของไทย ตอนนี้นะฮะ เนี่ยนี้คือราคาส่งนะ ราคาส่ง แล้วราคาขายกันจริงๆเขาขายกันอยู่ประมาณ M ละ200 กว่าบาทตอนนี้ กำลังเดือดฮะเพราะ guild war กำลังเข้านะ ยังไงก็ เดี๋ยวจบวิดีโอนี้ก่อนครับ ฝาก กดไลค์นะฮะ กด Subscribe นะครับ ติดตามเป็นกำลังใจเดี๋ยวผมจะหา อะไรอย่างเงี้ยมาลงเรื่อยๆนะฮะทริคเล็กๆน้อยๆหากิน กับเกมอย่างนี้นะครับ นี้สวัสดีครับ